สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวเกมกันแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมา สุ่มกล่องกันนะครับผมในเกม FIFA สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ในส่วนในฤดูกาลของ World Cup นะครับผมที่ประเทศกาตาร์นะครับผม แต่แต่ในวันนี้อาจจะจบไปแล้วแหละนะครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม มันจะมีแค่นี้นะครับผมเพราะว่า วันพุธนะครับผมไม่ได้ลงคลิปนะผมก็เลย สุ่มไปโอ้โหหมดเลยนะผมหมดหมดไปเลยก็ว่าได้นะผม มา ส่วนในอีเวนต์บอลโลกนะครับผมโอ้โหผมไม่ได้เจอกันมานาน การสุ่มนะครับผมโอ้โห วันนี้เราก็จะมา ดูกันเลยว่าผมสุ่มดวงดีหรือเปล่านะครับผม มา เท่าไหร่วะห้าร้อยก็ได้วะ เพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วตอนนี้นะ มาหนึ่งพันห้าร้อยที่ผมที่ผมเสียไปจะคุ้มไหมล่ะครับผมมา เออเชี่ยไม่คุ้มเลยนะมะ ไม่คุ้มเลย <laughs> โอ้ เอาอีกแล้วเหรอ กล่องสุ่ม เอาหลุมอร่วยมากันอีกแล้ว โอ้ โอ้เชิด ตัวอะไรมาเนี่ย เมื่อกี้ค้างครับ เปิดเลยดีกว่าแม่งเลยค้างทุกทีเลย อุ้ยโอ้ ได้ทีโมกุตัวครับโอ้โหอันเดรซินวาครับหน้าโคตรยังหล่อเลย มีมินามิโน่โหนมทิโมกุตัวฟานไดเอ็มบัปเป้โอ้โหได้มา สดิบดีนะผมจริงๆเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ผมได้มาแล้วนะ กลายเป็นว่าผมไม่ได้อะไรเลยสักแอะหนึ่งเลยนะครับผม แต่หลังจากนี้นะครับผมผมต้องมานั่งสุ่ม สองคนนี้นะผมที่เลเวลค่าพลังจะเกินบรรยาย เก้าสิบเก้า ถ้าอัพเลเวลห้ามันจะตันร้อยหนึ่ง ก็น่าจะพอได้แหละเพราะอยู่ในกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B นะผม ซึ่งอาจจะพอหรือเปล่า รอตามดูแล้วกันว่าจะพอหรือเปล่านะผมเพราะว่า ไม่น่าไม่น่าพอนะเออถ้าคิดว่า ถ้าพอผมก็คิดว่าผมมันต้องมาซื้ออันนี้ไง อีกนะผมจริงๆนะ จริงๆก็มีแพ็คอันหนึ่งอ่ะที่ผมชื่นชอบ มีเหล็กวาเลเซียนู่นนมที่เคยอยู่กับ นี่เอ่อแมนยูนม แล้วผมก็ได้สามล้านแบบนิดๆหน่อยๆนะผม ผมจะได้อดัมหรือเปล่าไม่น่าได้นะ แต่ถ้าได้ก็อีกหน่อยนึงอ่ะ อีกหน่อยเงี้ย เอายังไงดีอ่ะ สามพันก็เสียดายนะ เสียดายนะเออ มาเรามาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะ มีแค่นี้แหละไม่พอนะผมเพราะว่า อีกส่วนหนึ่งคือวันพุธก็สุ่มไปโอ้โห เยอะแล้วนะ เออแล้วก็ผมลืมไปด้วยว่า อันนี้มันฟรีนะผมเนี่ย มันจะมีเมสซี่เอ็มบัปเป้อาวาเลสริชาริสันกิตมันอันนี้ผมได้ไปแล้วเรียบร้อย จริงๆถ้าผมได้ก็คือเอ่อเตียโกซินวา ก็ห้าสิบห้าสิบประมาณก็ พอได้นะผม มาเรามาดูนักเตะรายรายการแข่งกันเลยดีกว่า ส่วนมากนะอาจจะเป็นไปได้ก็คือเอ่อตัวที่ผมอยากได้มันก็เป็น มีตัวที่เอ่อ มีเปอร์เซ็นต์สูงอาจจะได้แน่นอนแต่ผมไม่รู้จะได้เปล่านะผม จริงๆนะโคตรอยากได้เลย สองพันห้าร้อย นะครับผม มา ต่อไปครับ ขอให้ดวงดี มา ค้างแล้ว เอ้ยเดี๋ยวยังค้างอยู่เหมือนเดิมครับปกติจะไม่ค้างนะค้างเลย หือ เออ เริ่มกันเลย อุ้ย ฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสไอเวนโอ้อีกแล้วเหรอซีดี โอ้ เด้ เจมี่ ไอเจมี่ โอ้ไม่คุ้มเลยทำแล้วก็เก้าพอได้นะ เจมี่จะมาทำไม เอ้ย โอ้ไม่คุ้มเลยมึง โอ้ ไอ้เหี้ยจะได้ตัวไหนแล้วแหละไม่ใช่ล้อแหล ล้อแหลหรือ คนไทยเรียกเอ้ยคนเรียกว่าเอ้ยคนคนผมนี่ยังเรียกว่าโหหมดเกลี้ยครับ เออหมดทันทีเลย อะไรวะเนี่ยโอ้เกลือครับ เกลือเกลือ ถือว่า เยี่ยมยอด โคตรๆเลย ไม่ใช่เยี่ยมยอดเลยนะ เยี่ยมยอดมาก โคตรเกลือ โอ้โห ค่าพลังเท่าไหร่ เก้าเก้า อื้อหือ แต่บ้าเลย โอ้ย แต่พอมีเปอร์เซ็นต์พอได้นะผม เพราะว่ามันอัพได้แหละ เออ ดีนะมันอัพได้นะ เออ ตันร้อยหนึ่ง โอเคนะครับ พอใจแล้วแหละ ตันเก้าเก้า พอใจมากๆนะครับ มาเรามาดูกันเลยดีกว่า โอ้ มีอัปเดตบ้างเลย แต่ไอเอเดนฮาซายังอยู่นะ ฮาซากับกิดมัน ก็เซ่ไม่อยู่แล้ว ฮะ อัปเดตดีกว่า โอเคนะผม โคตรเกลือ สุ่มได้แบบโคตรเกลือ เกลือเค็มๆเลย นะผม มาในโอกาสในการสุ่มครั้งนี้นะผม ผมก็ จะเล่นด้วยก็ได้นะ เออ ไอ้เหี้ย โคตรเกลือ เกลือจัดแป้นจัดเลย โอ้ย มา อีเวนต์บอลโลก เมื่อกี้นัดแรกที่ผมยังไม่อาจก็เสมอกันแล้วนะผม มาเรามาดู ยี่สิบนาทีกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะผม เราเน้นไม่น่ะ เน้น เน้นกึ่ง กึ่งมืออาชีพนะผม เออ ลุกก่อนเลยดีกว่า แต่จะเป็นเสียงภาษาเยอรมันนะผม
Willkommen, liebe Zuschauer. Ich darf Sie ganz herzlich hier im Al Bayt Stadium zum heutigen Spiel begrüßen. Ihre Kommentatoren heißen natürlich auch heute wieder Wolff Fuss und Frank Buschmann.
ใช้ โอกาสสิ
Wir übertragen für Sie heute eine Begegnung am zweiten Vorrundenspieltag der Fußball-Weltmeisterschaft.
ใช้ โอกาสนี้นะผมน่าจะ เล่น บอลโลก ก่อนนะผม
Das dürfte richtig hochklassig werden.
Alle freuen sich hier auf ein tolles Spiel. Sehr interessantes Duell in diesem W M-Gruppenspiel. Die Erwartungen sind auf jeden Fall groß. Und ich glaube, beide wollen heute zeigen, was sie drauf haben.
อุ้ย เน้นตั้งรับว่ะ เน้นตั้งรับ มันต้องเล่นเน้นตั้งรับว่ะ เอ อ
Balleroberung, das war natürlich ein guter Zweikampf.
โอ้ย เหยียบหน่อยสิ เหยียบหน่อยสิ เพื่อน
Da haben sie jetzt den Ball.
เพื่อน เจ้าภาพนะ อยู่เป็นเจ้าภาพ
Die bekommen eine Ecke.
พูดไม่ออกเลย วิ่งกันเลย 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 โอ้ my god เกือบแล้วครับตัวนี้
Sah nach einem sicheren Tor aus, aber nicht drin.
Nee, der Kopfball geht knapp neben das Tor.
เสียง เยอรมัน
Ja, das war Pech.
Karim Boudiaf. Akram Afif.
อาครับมาฟิ
Dribbling geht weiter, die Abwehr findet einfach kein Mittel.
ภาษา เยอรมัน ก็คือ น่าจะใช่ มั้ง
Aber dann ist der Ball doch weg, Szene erstmal beendet.
เฮ้ยสไลด์ไปแล้วเอ้ยสไลด์ไปแล้วโอ้ยมึงจะสไลด์ตรงไหนวะเนี่ย
Sie bieten sich an.
สไลด์ไปแล้ว
Könnte die Führung werden.
ไม่สไลด์เลย
Tor! Er macht's per Lupfer!
โอเคนะแพ้กูออกไปแล้วกัน มาขอสลาสิก็คือ ไม่เล่นแล้วกัน เออ ไม่เล่นแล้ว อ่า shit มาเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันเลยนะผมวันนี้มันมากนะผมว่างมากนะผมวันนี้เนี่ยผมจะมีคายแวตนะผมที่ผมส่งมาแล้วก็เอเดนฮาซากับกิสมันซื้อมานะผมเดฟไฟกับบูสเกตก็มันฟรีมาแล้วแหละเบคแฮมฟรีมาแล้วก็ลุคชอกับจิมิเนสนะครับผมลุคชอนี่ผมได้มาแบบโคตรดวงดีมาจากคลิปที่แล้วนะผมจิมิเนสก็คือเอ่อคลิปจิมิเนสก็คือไอที่ผมยังไม่ลงคลิปนะผมแล้วก็กองกลางนะผมอาเยมี่กับเทียโกซินวาก็คือผมได้มาสองตัวนะผมและผมได้เทรนเนอร์นะผมซึ่งเป็นเอ่อผู้รักษาประตูที่เพื่อนๆที่ผมผมบอกเลยเหนียวหนึบมากเลยเหนียวโคตรหนึบเหนียวโคตรหนึบไม่ไม่ถึงกับนอยเออร์หรอกนอยเออร์คือกูซื้อไม่ได้ครับแถมราคาแถมราคากี่บาทใช่สามสิบสามสิบล้านอ่ะใครบอกล่ะถ้าซื้อเชดนี่ได้เชดนี่อาจจะพอได้แหละเออนับจากเอ่อวันที่แล้วมีคนขายอุ้ยมีเอ่อลูกชอที่ขายอยู่วิดิกก็ราคาแม่งถูกใจคนเลยอ่าอาเซียวิเซลทอมเกนฮาซาเฮ้ยรอไปสิบล้านเลยเหรอวะเนี่ยเย็ดเคสิบล้านเลยทอมเกนนะผมเรียวเนลเมสซี่นะผมได้แชมป์ไปแล้วราคาก็ขึ้นไปเลยร้อยสิบเก้าล้านนะผมโอ้เดยองกับไอ้นี่โมราต้าค่าพลังนี้จะสูงมากเลยนะเออเดยองกับโมราต้าเนี่ยจริงๆผมจะได้แบบจัดๆเลยเดอารี่นะผมเริ่มลดแล้วเออมันจะมีเออไอ้นี่แดรี่บินนะผมที่ย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกนะผมเทียโกซินวาราคาเริ่มลดแล้วนะตอนนี้นะผมราคาเริ่มลดแล้วมาโก้ร้อยเหรออุ้ยไม่อยากขายเลยอ่ะคือไม่อยากขายจริงแต่แต่อยากขายมากเลยนะเพราะไม่เพราะจะได้มีทุนซื้อไอ้นี่ไงสิบล้านประมาณนั้นแหละอยากเก็บเงินแหละอยากเก็บเงินขายทิ้งมาเลยก็ได้ โอเคนั้นก็ หาตัวแทนมา มาเป็นมากุลอยหน่อย ก็เซ่มา หาตัวแทนอยู่นะผม แทนก็เซ่แล้วกัน ก็เซ่ขอให้โชคดีกัน กับ เอ่อ ไหนวะ อ๋อ นี่ไง มาละ เอ้ย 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ ไม่ขายเหรอ เดี๋ยว เพนซีแบบแป๊บหนึ่งอ่ะ เออ มาลองขายด้วยกัน เออ สามล้านห้า มีหวังอยากขายแน่นอน ตัวที่ผมอยากได้ก็ ตัวที่ผมอยากได้เป็นสิบล้านนะผม ก็จะเป็น เอ่อ โปรแกรมที่เป็น เอ่อ เทรนนิ่ง เอ้ย โปรแกรม FIFA World Cup นะผม แต่ราคาไอ้ที่เป็นตัวที่มันเป็น เอ่อ ตัว ตัวทองอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ตัว ตัวเงินตัวทองนะ มี มีเกือบเกือบสิบล้านอ่ะ เอ่อ มีดูซานวาลาโรวิชนะผม ที่เป็นขึ้นอัพไปเลย วาลาโรวิชนะผม ค่าพลัง หนึ่งร้อยสี่นะผม แต่ราคาก็ประมาณ เก้าล้านสามแสนนะผม ก็ ก็คล้ายๆนะ แกเรตเบล ผมยังได้เลยนะผม เอริกไดนะผม แล้วก็คามาดานะครับ โอ้ อันนี้ผมชอบเลย ผมว่า ผมว่าอยากได้นะผม ยูคายกันโดกัน <laughs> เนี่ย ไอที่เป็นคลิปใน TikTok นะ เนี่ย ผมดูคลิปมา เนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม พูดว่า ให้เดาดูนะผม ก็ ก็คือ <laughs> เขา เขาอ่านว่า อิวคายกันโดกัน <laughs> และ และคนที่เฉลยก็คือ คนในคลิป มั้ง ที่เขาถ่ายคลิปอยู่อ่ะ <laughs> อิวคายกูดูกัน อ่า ผู้หญิงนี่อึ้งเลย โอ้ ไม่ได้เรียน ไม่เรียนภาษาฟุตบอลมาเหรอ <laughs> เออ ตัวนี้ราคาน่าจะประมาณ เกือบเกือบสิบล้านหนุ่ม มีปาวาหนุ่ม ไปจะเป็นปาวา เอ่อ ยันครักสโก้หนุ่ม อ่า อุ้ย ชิปกระตุก มา เดี๋ยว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  เรียงจากน้อยมาหามาก มีจาวฟินิกนะผม ไอผมยังได้เลยอ่ะ คือจาวฟินิกคือกองหลังมิดฟิลด์ซ้ายนะผม น่าจะเป็นอะไรผมว่าน่าจะดีนะผม มีอีกกุดวินด้วย กุดวินราคาคือไม่มีคนซื้อนะผม ไม่มีคนซื้อก็ซื้อไปเลยก็ได้นะผม เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งคือมันมีคน อาจจะมีคนซื้อนะผม นั่นแหละครับผม ราฮิม สเตอร์ริง อัพไป สิบเอ็ด ล้านแหละ เอเวน มาร์ติเนสนะผม โอ้ ราทาโน มาร์ติเนส มี ลิซันโด มาร์ติเนสไหมวะ ไม่น่ามีมั้ง เออ ลิซันโดไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอก เอ๊ะ พี่จูดเบเดแฮม นี่มีสองเวอร์ชัน เวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชันที่ อันนี้ แล้วก็เวอร์ชันนี้ก็คือเมสซี่ เนี่ย คว้าแชมป์บอลโลกโน่ม น่าจะฝรั่งเศส เอ่อ ฝรั่งเศสเสมอกับ เอ่อ อาร์เจนตินาโน่ม ก็คือ ถ้าเป็นอันนี้ก็ผมก็คือ ต้องยิงจุด จุดโทษก็จะเป็นอาร์เจนตินาที่ได้แชมป์โน่ม แต่ผมไม่รู้ว่า เอ่อ บอลโลกจะมาเมื่อไหร่นะผม แต่ผมอยากดูมากเลยนะครับ อ่า สวัสดีเนี่ย เอ่อ ผมต้อง ผมขอต้องลาไปก่อนนะผม โอเค ผมดู shortlist ไปก่อนนะผม อ่า ผมจะได้ เฟอร์นันโตเรส ผมเช็ดวิ ผมเช็ด list ไว้ก่อน จำไฟหนึ่งก็ได้อยากได้ ไดเออร์นะผม อ่า แกเรตเบลจะ จะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ มา ขอลาไปก่อนนะผม พบกันใหม่คลิปหน้านะผม สวัสดีครับผม ขอให้โชคดีกับการเล่นฟีฟ่าและขอให้สนุกกับการเล่นเกมฟุตบอลด้วยนะครับผม ถ้าพูดผิดหรือพูดถูก เอ๊ะ ถ้า เออ เอาใหม่ ถ้าพูดผิด พูดผิดหรือพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะผม ส่วนนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอ้ ไปดูก่อน กินเทอร์เหรอ อ้าว กินเทอร์ไม่ได้ อ้าว กินเทอร์ขายไว้นี่ นั้นก็มีคนขายนี่หว่า โอเล่ชิดูนุ่ม เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน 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 ถ้าคุณยังไม่ออก เออ ถ้าคุณยังไม่ปิดคลิปหรือคุณยังไม่อยากออกคลิปนะผมก็ ผมอยากจะลุ้นตัวที่อยากได้เลย ซอยเออร์นะ เดเด้ก็อยากได้นะ แต่โอ้ย สองร้อยสี่สิบ มา อย่าเพิ่งไปไหนนะผม มา สามหมื่นสามล้านเอง เออ สามล้านว่ะ โอเค ผมลองอัพก่อนปั๊บนะ ได้ไอตัวนี้มานะผม เอาตัวบวกครับมา อ่า มา จาก โบหุ้มนะผม ตัดร้อยหนึ่งนะผม โอ้โห มหาเทพแล้วจ้า ตัดร้อยหนึ่งอะ เออ แต่การ์ดเทรนเออแต่การ์ดเอ่อทัวร์ลีกเนี่ย แบบใหม่ก็โอ้ดีนะ ดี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 อยู่ดีอยู่ อ่าลองอัพดูด้วยกัน ก็เซ่กลับมาแล้วครับ ก็เซ่กลับมาแล้วจังหวะนี้ เนี่ยครับก็เซ่ที่ผมอยากได้ เอ้ย ที่ผม อ้าว และเบคแฮมอยู่ไหน อ๋อ เบคแฮมอยู่นี่ โอเค สวัสดีผมต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านม อันนี้ อันนี้จริงๆแล้วนะ สวัสดีครับผม คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุด สวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดี สวัสดีครับผม เย่